Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from.
สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องการบริจาคให้จังหวัดค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทขายวัสดุก่อสร้างค่ะ คือบริษัทได้รับหนังสือจากจังหวัด ขอบริษัทสนับสนุนวัสดุก่อสร้าง เพื่อทำห้องน้ำในสวนสาธารณะที่จะสร้างขึ้นใหม่ จะถามว่าบริษัทต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทคะ
กรณีบริษัทบริจาคสิ่งของให้จังหวัด บริษัทไม่มีสิทธิ์นำสิ่งของที่บริจาคมาหักเป็นค่าใช้จ่ายในทางภาษีได้ครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะมิใช่การบริจาคเพื่อการกุศลสาธารณะครับ
แต่ที่เราบริจาคเพื่อไปสร้างห้องน้ำในสวนสาธารณะให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้ประโยชน์นะคะ
อย่างนี้นะครับ ถึงแม้จังหวัดจะมีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นหน่วยงานของรัฐ แต่ไม่เข้าลักษณะเป็นองค์การ หรือสถานสาธารณกุศล ตามความหมายในประมวลรัษฎากรครับ ดังนั้นการที่บริษัทบริจาควัสดุก่อสร้างให้จังหวัด เพื่อไปสร้างห้องน้ำในสวนสาธารณะ จึงเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามทางภาษีครับ
ยังงงอยู่ค่ะ
เปรียบเทียบกรณีเราบริจาคเงินให้ดาราผู้ที่มีชื่อเสียง เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม กับการบริจาคมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือสภากาชาดไทย เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเหมือนกัน แต่การที่บริจาคเงินโอนเข้าบัญชีดาราผู้มีชื่อเสียง เราไม่สามารถนำเงินที่บริจาคมาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้ เพราะดาราผู้มีชื่อเสียงไม่ใช่องค์การหรือสถานสาธารณกุศลตามมาตรา 47 วงเล็บ 7 ขอไข่ กลับกันการบริจาคเงินให้แก่มูลนิธิร่วมกตัญญูหรือสภากาชาดไทย เราสามารถนำเงินที่บริจาคมาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้ เพราะเป็นการบริจาคให้แก่องค์การหรือสถานสาธารณกุศลตามมาตรา 47 วงเล็บ 7 ขอไข่ คือสรุปว่าถ้าบุคคลที่เราบริจาคไม่ใช่องค์การหรือสถานสาธารณกุศลตามมาตรา 47 วงเล็บ 7 วงเล็บขอไข่ เงินหรือสิ่งของที่บริจาคบริษัทไม่มีสิทธิ์นำมาหักเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ครับ
อ๋อค่ะ พอจะเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าคิดว่าบริจาคเพื่อการกุศลหรือเพื่อสาธารณประโยชน์ทำแล้วสบายใจก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ